สวัสดีครับทุกท่าน วันลบเสริมศาสตร์ทำงานคุณภาพด้วยความปลอดภัยและใส่ใจบริการนะครับผม Community of Practice EP สิบแปด นี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับโรคชนิดหนึ่งนะครับผมที่เกิดกับในที่ทำงานแล้วกันครับผม ทุกคนมีโอกาสเป็นได้หมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่วง work from home หรือ work from office นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะครับผม Burnout Syndrome นะครับผม หรือภาวะหมดไฟในการทำงานนะครับผม ทางองค์การอนามัยโลกนะครับผม ดับเบิลยู เอช โอ นะครับผมได้มีการขึ้นทะเบียนนะครับ ว่าเป็นโรคใหม่นะครับผม สาเหตุเกิดจากความเครียดเรื้อรังนะครับผม และความกดดันอย่างต่อเนื่องในสถานที่ทำงานนะครับผม มันก็เลยส่งผลให้กับประสิทธิภาพการทำงานนะครับ ลดลงนะครับผม แล้วพวกเราตัวเราคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวครับ เราจะสังเกตลักษณะได้อย่างไรนะครับผม เดี๋ยวจะพาชวนไปชมกันนะครับผม อย่างแรกนะครับ อย่างที่หนึ่งด้านร่างกายนะครับผม จะมีอาการเหนื่อยล้าหมดแรงร่างกายอ่อนเพลียครับผม เคยเป็นกันไหมครับผม เวลากลับถึงบ้านนะครับผม แล้วสลบนะครับผม เหมือนคนถอดปลั๊กออกปุ๊บสัญญาณหายเลยครับผม อันนี้เป็นอาการนะครับผมที่จะช่วยเป็นลักษณะการสังเกตให้นะครับผม อย่างที่สองนะครับผม ตอนนี้มาด้านจิตใจบ้างแล้วครับผม จะขาดความเชื่อมั่น จะขาดแรงจูงใจในการทำงาน เอ่อ ไม่พอใจกับการกับผลงานที่เราทำนะครับผม เหมือนว่าเราทำงานไปวันๆให้มันจบวันนะครับผม ลักษณะที่สามนะครับผม เกี่ยวกับพฤติกรรม แล้วก็ส่งผลถึงการงานนะครับผม ขาดงานบ่อย ตื่นมาไม่อยากไปทำงานบ้างแหละ ประสิทธิภาพการทำงานลดลง หรืออย่างรูปภาพนะครับผม คือทำงานไม่ตามเป้าครับ ไม่เข้าเป้าหมายนะครับผม เป็นไงครับผม สามลักษณะ ใครมีอาการอย่างนี้บ้างไหมครับ อ่า แต่ทุกอย่างจะหมดไปนะครับผม เราจะมีห้าวิธีแก้ไขเบิร์นเอาท์นะครับผม อย่างแรกเลยครับผม การดูแลร่างกายนะครับผม อย่างแรกคือพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีคุณภาพ แล้วก็ไปดูสาวๆออกกำลังกาย เอาไม่ใช่ครับผม ก็คือถ้ามีโอกาสนะก็ไปออกกำลังกายนะครับผม สามอย่างนี้มันเป็นพื้นฐานนะครับผมที่พี่ป๊อกเคยแชร์นะครับผม การพักผ่อนให้เพียงพอ อของอาหาร อของการออกกำลังกายนะครับผม สองนะครับผม การจัดระเบียบชีวิตให้มีคุณภาพนะครับผม ซึ่งในแต่ละวันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวนะครับผมก็อยากให้จัดความสำคัญนะครับผมความเร่งด่วน หรือที่เราทุกคนได้ยินกันนะครับผมคำว่า priority เรื่องที่สามนะครับผมวิธีแก้ไขนะครับผม ลดการใช้มือถือแท็บเล็ตและหาทางผ่อนคลายด้วยวิธีอื่น เนื่องจากสภาวสภาวะนะครับตอนนี้ที่เราเป็น work from home หรือว่าไม่ก็ work from office นะครับผมที่เราอยู่ต้องอยู่หน้าจอเป็นประจำนะครับผมเขามีข้อข้อแนะนำมาคือทุก ยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีนะครับผมอยากให้พักสายตานะครับผมว่าเพราะว่าแสงสีฟ้านะครับจากจอเนี่ยจะทำลายประสาทตา ก็อยากให้ไปหันไปโฟกัสเกี่ยวกับภาพบรรยากาศสิ่งสวยงามสิ่งสีประมาณสีเขียวครับผมเพื่อให้เป็นการถนอมหลายสายตาหรือการพักสายตานะครับผม หรือถ้า มีวันหยุด หรือลาพักร้อนเนี่ยครับผมก็อยากแนะนำให้ไปเที่ยวกันนะครับผมเป็นการผ่อนคลาย หรือการนั่งสมาธิก็เป็นการช่วยได้นะครับผมหรือศาสนาคริสต์แล้วก็อาจจะเข้าโบสถ์นะครับผมก็เป็นวิธีหนึ่งครับผมที่ช่วยได้เหมือนกันครับผม ข้อที่สี่นะครับผมอันนี้สำคัญนะครับผมปรับทัศนคติในการทำงานเรียนรู้ความสามารถของตัวเอง I can do it I can do it I can do it ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้อันนี้มันเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่ปลูกฝังนะครับผมอยากอยากอยากให้ ความเชื่อมั่นอ่ะเป็นการเชื่อมั่นในความ mindset นะครับผมถ้าเราทำได้ ตอนนี้ไม่ได้อีกสักพักมันก็ได้อีกสักพักไม่ได้พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ไม่ได้วันมะรืนก็ต้องได้ถ้าเราไม่ลดละความพยายามและมีความอดทนครับผม ข้อที่ห้าปรึกษาคนอื่น อันนี้เขาบอกว่าเขาแนะนำว่าคือในระยะเริ่มต้นนะครับผมมันอาจจะมีสภาวะในการเปลี่ยนที่ทำงานหรือการเรียนรู้เกี่ยวกับงานใหม่นะครับผมเขาก็อยากให้ปรึกษาบุคคลที่มีทัศนคติที่ดีในการดำเนินชีวิตหรือ บุคคลที่มองโลกในแง่ดีนะครับผมซึ่งคำพูดของเขาประโยคของเขาอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรามีไฟขึ้นมานะครับผมหรือถ้าถึงขั้นแบบที่เขาบอกว่าสาเหตุนะครับเครียดเรื้อรังนะครับผมอันนี้ต้องแนะนำนะครับปรึกหมอนุ่นคนสวยนะครับผมเกี่ยวกับจิตแพทย์นะครับผมหรือจิตจิตวิทยานะครับผม คือขั้นนี้ก็คือต้องเข้าไปการปรึกษารับการบำบัดนะครับผมแล้วก็ทานยานะครับควบคู่กันไปนะครับผมอันนี้ก็ เป็นคำแนะนำดีๆนะครับผม Burnout Syndrome ครับภาวะหมดไฟในการทำงานที่อยากให้ทุกท่านที่ฟังอยู่นะครับผมรวมถึงคนรอบข้างเราคนคนในครอบครัวเราเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ลูกค้าก็ก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะครับผม ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับผมจากโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับผม พอฟังข้อมูลกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมได้เช็ค ลักษณะตัวเองคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้ากันไหมครับผมอ่ะขอคำแนะนำจากพี่ พี ซี ครับผม
เยี่ยมมากเลยครับ เป็นคลิปที่ดีครับ โอ้ครับ การหมดไฟในการทำงานเป็นคลิปที่ดีมากครับ ขอบคุณครับ
น้องออฟ พี เอส ครับผม
ขอบคุณสาระดีๆจากพี่ต้นวันนี้จ้าออฟก็ มีเนาะในบางครั้งก็แอบมีอาการเหล่านี้มา หลายๆครั้งเลยเหอะ <laughs> แต่มันก็จะหาทางออกแต่ละแต่ละสถานการณ์แต่ละขั้นตอนนั้นไป ไม่ว่าจะเป็นการแบบ เอ้ย พักสายตาออกไปเที่ยวออกไปกินข้าว แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด อาการที่มา บ่อยๆช่วงนี้จะเป็นด้านร่างกาย โควิด ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้ไปไหน มันก็จะอยู่แต่บ้านเหมือนมัน เหมือนมันอยู่กับพื้นที่เดิมๆ มันก็เลยแบบเออ แต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้คือหาเพื่อนหรือว่าหาอะไรที่แบบคนคุย คนคอยปรึกษานี้ช่วยได้เยอะจริงๆค่ะ แค่เราได้พูดมันออกไป มันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม ฟังจะฟังจากออฟฟี่พูดนะครับนี่คือใช้ได้ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะอาหารทุกอย่างที่ออฟพูดมานี่ก็คือใช้ใช้เกือบหมดแล้วเนาะเออดีดีครับผมโอเค
เออใช้หมดทุกอย่างค่ะ
ใช่ครับผม ครับพี่ เอส อาร์ ครับผม
ครับเป็นข้อมูลที่ดีครับ ผมเป็นเป็นเกือบทุกวันในพวกอาการเหล่านี้แต่ไม่รู้ว่าอย่างไอ้ร่างกายไอ้เปี้ยๆข้อแรกอ่ะไม่รู้เกี่ยวกับอะไร แต่ว่าเป็นเป็นบ่อยเป็นทุกวัน ก็ ก็จะเอาไปประยุกต์ใช้ครับ ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็อย่างมันจะมีเรื่อง สี่อ ที่ผมผมเองก็ทำก็ทำอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกอาจจะ drop ไปตรงเรื่องเดินเดินเดินเร็วไปหน่อย ก็ ทำบำบัดตัวเองสม่ำเสมอ แล้วก็ผมผมมียาไม่ต้องไปพบหมอนุ่นครับนี่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเออถ้าเรื่องยาเดี๋ยวจะขอคำปรึกษาไปครับผมต่อไปพี่ เอส ซี ครับผม พี่สมชายครับผม
ครับผม ครับขอบคุณมากครับต้นข้อมูลที่ดีๆที่ สามารถที่จะทำให้เราช่วยสังเกตหรือดูว่าคนรอบข้างหรือลูกค้าหรือใครก็ตามที่ถ้าเรามีโอกาสได้คุยกันก็คือ เราก็อาจจะเป็นคำแนะนำที่ดีๆให้กับคนรอบข้างแล้วก็ตัวเราเองด้วยแต่ว่าในช่วงนี้ที่เราค่อนข้างจะพบบ่อยก็อาจจะเจอเรื่องของร่างกายเพราะอาจจะ work from home อาจจะไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้มากมันก็เออความอะไร กับพี่กระปอยอะไรคืออาจจะมันไม่ ไม่เหมือนกันนะครับถ้าสมมติว่ามันไม่ไม่ใช่อยู่ในช่วงโควิดก็อาจจะมีโอกาสได้แบบเออออกกำลังกายบ้างหรืออะไรบ้างอะไรมันก็จะ ช่วยได้ขอบคุณมากครับ
ครับผมจริงครับผมอาการ work work from home อย่างพวกเรานะครับต้องหาอะไรทำนะครับอย่านั่งอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวน้ำหนักจะขึ้นนะครับกังวลทุกคนนะครับผมอ่าครับผมพี่พี่ เอ พี ต่อเลยครับ
ก็ขอบคุณค่ะพี่ต้นข้อมูลพี่ต้นดูฟังแล้วแบบ เออต้องมา checklist ตัวเองเนาะว่าเราเรามันมันอาจจะมีโอกาสเกิดได้กับทุกคน แต่มันก็เป็นเส้นระบางบางๆระหว่างแบบขี้เกียจหรือหมดไฟวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องต้องหาให้เจอ แล้วก็ทางแก้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่น้องออฟว่าเนาะหาเพื่อนคุย นอกจากแบบคุยด้วยกันเองแล้วก็คุยกับลูกค้าก็ช่วยได้เยอะ แบบไม่ไม่ใช่แค่เรื่องงานหรืออะไรเงี้ยหาเพื่อนคุยหา หาคนปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็น่าจะเป็นอีกทางออกดีๆ ขอบคุณค่ะ
อืม โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับทุก feedback นะครับผมได้ฟังแล้วก็คือทุกคนก็อาจจะมีการใช้อยู่แล้วนะครับผมวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆในสถานที่การทำงานหรือเรื่องส่วนตัวนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่ดีครับฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับทุกคนครับสำหรับเช้านี้ครับสวัสดีครับ